สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่347นะครับเป็นเรื่องหมิ่นประมาทจะรับสารภาพปฎิเสธหรือสู้คดีดีคะนะครับก่อนที่จะเข้าในตอนที่347นะครับดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับจะปรึกษาหรือว่าจ้างก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ท่านเห็นนั่นเองนะครับก็เป็นคำถามที่มีแฟนคลับนะครับได้สอบถามกันมาเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่า กรณีที่ มีคนมาแจ้งความหรือกรณีที่มีคนมาฟ้องกล่าวหาว่าเราไปโพสต์ข้อความใน Facebook ใน Instagram ในกลุ่ม LINE หรือใน LINE นะครับว่า หมิ่นประมาทผู้แจ้งนะครับหมิ่นประมาทโจทก์ผู้ฟ้องคดีนะครับกรณีเช่นนี้เนี่ย หากเรานะครับ ถูกฟ้องที่ศาลหรือถูกแจ้งความที่สถานีตำรวจ เราจะให้การรับสารภาพหรือปฎิเสธหรือต่อสู้คดีดีนะครับอันที่หนึ่งก็ต้องถามเลยนะครับว่าคุณนั้นมีความประสงค์ที่จะ ให้การอย่างไรนะครับถ้าทำจริงส่วนมากก็ต้องรับสารภาพนะครับ หากไม่จริงก็ต้องปฏิเสธต่อสู้คดีในชั้นศาลนะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่3หรือการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา326และมาตรา328โทษก็จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนมากถ้ารับสารภาพคดีหมิ่นประมาททุกคดีก็จะ รอลงอาญาหมายความว่า ส่วนมากจะไม่ติดคุกนั่นเองนะครับ กรณีที่ปฏิเสธนะครับ ศาลก็อาจจะ ลงโทษจำคุก ก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าผิดจริงถ้าไม่ผิดศาลก็จะ มีคำพิพากษายกฟ้องว่าไม่เป็นการหมิ่นประมาทนะครับทีนี้ ประเด็นที่จะพูดในวันนี้เนี่ย กรณีที่ส่วนมากเลยนะครับถ้าเขารับสารภาพนะครับ ตัวคนที่ถูกแจ้งความว่ามีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาท ถ้าเขารับสารภาพไม่ว่าจะในชั้นตำรวจหรือในชั้นศาลเนี่ย นี้ส่วนมากเนี่ยเขาจะต้องถูกอะไรบ้าง แน่นอนครับ อาจจะมีค่าปรับนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยได้บัญญัติไว้นะครับว่า ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ย โดยบุคคลที่3นะครับ ค่าปรับเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาทจำคุกไม่เกิน1ปีนะครับแต่กรณีที่หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นกรณีจำคุกไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ นี้ปัญหาในทางปฏิบัตินะครับหากกรณีที่ จำเลยเนี่ยมีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทจริงนะครับ หากรับสารภาพนะครับศาลอาจจะรอลงอาญาและมีค่าปรับ 20,000 30,000 บาทอันนี้พูดถึงว่ากรณีที่เป็นกรรมเดียวมีโพสต์ข้อความเดียวนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ได้นะครับมาตรฐานส่วนมากนะครับเน้นนะครับไม่ใช่ทุกคดีนะครับกรณีจำเลยรับสารภาพอาจจะเสียค่าปรับแค่ 20,000 บาท 30,000 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้จะพูดให้ฟังก็คือถ้าผู้เสียหายนะครับเรียกค่าเสียหาย ไม่ว่าจะเสียค่าเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติคุณการงานอาชีพนะครับขายสินค้าไม่ได้โดนจำเลยหมิ่นประมาท จำเลยบอกว่าไม่มีเงินจ่ายเป็นล้านนะครับ จำเลยบอกว่ายอมรับสารภาพขอจ่ายค่าปรับที่ศาลแล้วกันนะครับศาลอาจจะ มีคำพิพากษาให้ลงโทษปรับ 20,000 30,000 บาทนะครับ ส่วนค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้อง 500,000 หรือ 1 ล้านนะครับ อ้างว่าเสียชื่อเสียง ก็ อาจโจทก์อาจจะไม่ได้รับอันนี้นะครับอันนี้จะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับดังนั้นถ้าเรารับสารภาพแต่ว่าเราไม่มีเงินใช้ค่าเสียหายก็แนะนำว่ารับสารภาพนะครับแล้วก็มารับสารภาพที่ศาลต่อรับสารภาพที่ตำรวจแล้วมารับสารภาพที่ศาลต่อจะได้ไม่มีการที่จะ จ่ายค่าเสียหายให้ผู้เสียหาย อันนี้นะครับอันนี้ค่าเสียหายพวกหมิ่นประมาทเนี่ยอันนี้หมายความว่าที่พูดเนี่ยคือค่าเสียหายส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นค่าเสียหายที่เกิดจากความรู้สึกทางด้านจิตใจไม่สามารถที่จะคำนวณตีราคาเป็นเงินได้นะครับอยู่ดีก็โป้งเดียวล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็ใช้เทคนิควิธีนี้นะครับว่าขอรับสารภาพในชั้นศาลเสียค่าปรับตามกฎหมายก็แล้วกันนะครับก็จบในตอนที่347นะครับ ถ้าใครปรึกษาคดีหมิ่นประมาทเนี่ย รบกวนเขียนข้อความให้ชัดเจนนะครับให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะว่านะครับ คดีหมิ่นประมาทนะครับจะมีหลายโพสต์หลายข้อความที่ให้ทนายดูทนายขอแค่ว่า ข้อความที่มันเป็นการหมิ่นประมาทที่เป็นการหยาบคายดูหมิ่นเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเข้ามานะครับส่วนข้อความที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคดีก็ไม่ควรที่จะส่งเข้ามาเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะครับก็จบจริงๆแล้วครับในตอนที่347ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ